มันไม่ได้มาจากปัจจุบัน แต่มันมาจากอดีต ผมก็เลยรู้สึกโอ้โห นึกออกว่ามันไม่ใช่แค่แบบว่าสยองขวัญและมันมีความเป็นไซไฟเข้ามาผสมกลมเกลียวอยู่ในหนังเรื่องนี้ด้วย แล้วพอยิ่งพอมันไปที่แคมป์ที่มันเราในเล่าที่แบบมีหิมะเต็มๆอ่ะหนังมันก็เริ่มมีความ full on sci-fi มากยิ่งขึ้นเรื่อยๆ มันเริ่มเวลาที่อีน้องมันฝันอ่ะ มันไม่ได้แบบว่าถ่ายเป็นภาพเหมือนกันนะครับ มันจะเป็นกล้องที่แบบว่าน่าจะเป็นกล้องที่ไม่ชัดมากกว่า แล้วมันก็จะพยายาม balance ให้ได้ว่า เอ้ยไอพอมันฝันปุ๊บมันจะเห็นฝันคนตาย พอคนตายปุ๊บมันก็จะเจอไอ้แกปเปอร์ มันก็ต้องสู้กับไอ้แกปเปอร์ พยายามจะต่อสู้ต่อสู้ต่อสู้กับไอ้แกปเปอร์ หาทางรอดจากไอ้แกปเปอร์ก็ได้ เพราะฉะนั้นพอมันตื่นมาปุ๊บ มันก็ต้องต่อสู้ควานหาว่าเฮ้ยกูมาที่นี่ยังไง กูมาที่นี่ได้ยังไง มันก็จะวนเวียนอยู่ประมาณนี้ครับ ก็คือมี story ทั้งตอนที่ตื่นที่ต้องค้นหาว่าอีวิญญาณพวกนี้มึงอยากจะบอกอะไรกับกูกันแน่ และกลางคืนที่ต้องสู้กับแปปเปอร์ พอผ่านไปสักพักอะไอสองวงของ story เนี้ยมันมาชนกันตรงที่อีแกปเปอร์เนี่ย มันโหดขึ้นเรื่อยๆ มันแบบไม่ได้แบบว่ามาอยู่ในฝันหลอกกระจกกระเจ๊กกระจกกระเจ๊กต่อไปแล้วมันมาแบบ เห็นเห็นและเริ่มมาเป็นเห็นเห็นแล้วก็ลองหาวิธีการต่อสู้กับ